ช่วยบอกกูที่บ้าเทง ปันเปลือ ปลดล็อกทอมปลดล็อกกัญชาใจไม่ปลดล็อกยาบ้าใจบ้ากันให้แม่ไปเลย <laughs> จริงๆไอ้เรื่องนั้นกูไม่เกลียดว่างนี่ แต่กูเกลียดไอ้เรื่องโจร ลักปาล์ม นี่ไม่เจอปืนนี่เดียว ว่าตัวกำ ยิงรู้เลยเพื่อตายนักรบ โจร ลักปาล์มบ่เชงเออ อืม ปืนปลอม ลูกตุ้นปลอม แรกคือนั่นกูตาเลยโจร ลักปาล์มมันเออ สามคน โลนี่ว่าลูกเต้าเล่าก็โลเป้แต่ว่าทำไรไม่ได้ มันมากันสามคนถึงกูไปตาแต่ร่วน ทีนี้กูก็ไม่อ่านแรกเลย เออพอกูกล้าตายเหมือน กูตามมาไปเลยทำไร แกแล้วมันแย่งว่าพลือจะประเชง มันว่ามันน่าปูหน้า แต่ว่าไฟใจอันเป็นยอดปามไป สงสัยว่าปูนามันปีนไปอยู่บนยอดปาล์มมึง <laughs> ก็กำต้องรู้สักรอบจริงมันหลักที่ลายจ้องลายใช่ชอบกูไม่ว่า แต่ว่านี่มีรถรุ่นเออ รถรุ่นยกไปในโพข้างป่าฟาร์มกูตรงนั้นอืม ถึงเวลาก็มามาพากันไป แล้วไม่ตายโอ้ง ปุ๋ยก็ไม่ใช่ตาเดียว จริงว่างนี่อย่าปุ๋ยชอบปั่นเจ็ดปั่นแปด กูได้รักหัวก็อย่าแต่มาจับ อย่างเปือนมาก็แบงแต่แล้วแล้วไม่เปลี่ยง เชื่อว่าบ้าเชงใจบุญกายไปมั่งแหละ <laughs> แล้วถึงมึงอยู่เลยว่ากูไม่เห็นนั่นเนี่ย อยู่นคร โอ้ อันเดียว แล้วอยู่ ตุกน้อยแต่น้อยของนคร อยู่ในตัวจังหวัดเลย เราอยู่เลยวันนครอยู่นครแต่อยู่ในตัวจังหวัดเลย ไม่แรงกูรับเล่นวะ <laughs> เมากันจ้าได้วะแลมนัวตักเดียวไม่ใจเลย พอเข้าบ้านนะ ไปเล่เมียเล่แม่ไม่ที่ไหนอ่ะ อย่าหึงอาจารย์เรียกไอ้เปิงเออ เมียไม่ได้หึงที่เมียถามนี่เขาเพราะเมียมันรัก ถ้าเมียไม่รักเมียมีชู้เมียมีกิ๊กเมียไม่ได้ถามทำไรมันหรอก ที่เมียถามเมียสนใจผัวนี่คือเมียรักผัวไงถ้าไม่รักมันได้ถามทำไร ผู้หญิงมีชู้นี่เมื่อเราไปมีชู้เราสนใจได้พี่เทงอะ ก็ก้าวเจ๋ยยันแหละเทงจำไว้นะเมียตอนอยู่กับผัวมันไม่ช่วยหรอกเพราะมันไม่สนใจไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวแต่งกายเลยทั้งสิ้นไม่ได้ดูแลตัวเองถึงพอเมียเลิกกับผัวแล้วเมียมันจะช่วยทุกคน เพราะว่ามันมีเวลาจะดูแลตัวเองถึงเวลาแบบนี้คือเราชอบดูแลผัว เออพี่เทงก็เข้าใจ กับเทิงคนเนี้ยรักพี่เทงคนเดียว เราเทิงรู้ว่าไม่มีใครไม่มีสามีคนไหนที่ดีไปว่าพี่เทงแล้ว กับ เปลี่ยนนิสัยผัวนั้นมันเปลี่ยนไม่ได้ก็รู้อยู่แต่ว่าเปลี่ยนผัวไม่ยันก็ให้มันดีว่าพี่เทงก็ เราเชื่อว่ามันคงไม่มีแล้วแหละผัวที่ทำงานบ้านทุกอย่างเลยไม่เกี่ยงแม้แต่ หน้าที่ของเมียแต่ผัวก็ช่วยทำทุกอย่างแม้แต่ซักกางเกงในเมียผัวก็ช่วยทำ อย่าแลกกันดังแรงกับ ที่น้องไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านทำงานบ้านนี่นี่พี่เทงเห็นหน้าน้องบอยเพราะว่าน้องนี่ว่างนี้ไม่ได้ไปหนังใบชิมแล้ว ปั่นเตือ รอบไก่ชิมแล้ว เราก็เรื่องเลยคนแก่ๆกัน ให้มันไม่ชอบนี่คนแม่เอ้ยไปไปวัดทุกวันพระพาฉันไปวัดทุกวันพระไปทำบุญทำบุญด้วย แต่วันไปวัดทุกวันพระแต่นินทาเพื่อนทุกวันหยุดจะทำอะไรได้ล่ะคนต่อหน้ากูแรงนี้กับกูโอ้ยน่ารักพันนูพันนี้พันนั้นพอหลับหลังกูมานินทากับคนนู้พอไปคนนู้มานินทากูพออยู่กับกูนินทาคนนู้คนแต่นี้มันเข้าไม่ได้ที่ไม่พี่เดง กับ